แม่ลูกลูกสาวงาม เปิดไว้จังไหนครับแม่ลูกลูกสาวงามงาม
อัน 35,000 ครับ
35,000โอ้ลูกสาวเพิ่นเด็ดคักเนาะ
ครับ
นี่แม่นี่จ่ายลูกงามพี่น้องแม่สูง155บวกเลยเต้าลูกสาวนี่สุดยอดเลยพี่น้องแดงจึงคือเนื้อหนังต้นโต35เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 13,500 17,500ถ้าแยก
ครับแยกลูก
ถ้าแยกลูกนี่ 17,500
แม่มีแต่ผู้อยากเอาผมว่าท่านในบาราคาย่านลูกมันขายไปได้
โอ้ โอเคแต่ว่ารวมแล้ว35
3คันแม่นเอาทั้งคู่นี่35
โอเคเนาะ
ลดได้อีกอยู่ครับ
ลดได้อีกเพิ่นว่าเนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามมาแล้วพี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมาเบิ่งงัวงามทางพี่น้องเนาะเพิ่นสิเปิดไว้เท่าใดเพิ่นสิ โซกันว่าจังใดพี่น้องเพิ่นกำลังโซกันอยู่งัวงามเทิงแม่เทิงผู้เนาะพี่น้องเนาะสายพัฒนาทางพี่น้องเนาะอ่ะโซกันเพิ่นหมานกันแล้วบ่ทาง
บาทคุยน้ำเพลิน
หมานแล้วบ่หมานกันแล้วบ่ครับ
เอาไว้น้ำรถ
เพิ่นขายกันแล้วบ่ตัวนี้
ขายแล้วครับซื้อไปเลี้ยงผู้เฒ่าซื้อไปเลี้ยง
โอ้จักบาทแล้วครับ
อันเศร้าหาครับคู่นี่
โอ้25,000 2ตัวเด้พี่น้อง25,000เพิ่นซื้อไปเลี้ยงเป็นงัวเลี้ยงนี่เห็นบ่พี่น้องราคาวัวเลี้ยงวันนี้น่าซื้อเลี้ยงน่าเปล่าเด้อพี่น้องนะเปล่าซื้อไปเลี้ยง25,000ได้นี่งัวงามเพิ่น2ตัวผู้เฒ่าซื้อไปเลี้ยง25,000มีแต่งาม มื้อนี้พี่น้องเนาะงัวงามเพิ่น ซื้อไปบ้านใดล่ะ
ซื้อไปบันน้องจงอ่าง
โอ้ดอกจงอ่างเฮา
ไต่หมื่นนี่ไต่หมื่น
แม่สาวน้อยนี่เท่าใดเท่าใด เท่าใดก่อใส่เจ้าของ
85
โอ้8,500ใส่เจ้าของนั่นบ่ โอ้เพิ่นบ่8,500โอ้8,500งามเลี่ยมโตคือดีเถอะเนาะเลี่ยมโตดีดีเนื้อดีหนังดีหน้าหนาหย่นย่น เลี่ยมโตสุดหญ้าหวานหลานเลย แต่ว่างาม งาม แต่ว่างามงามเลี่ยมโตน้ำไตแข้งขาดีเบิดสวยพี่น้อง8,500อุ้ยพี่น้องเป็นตาซื้อเลี้ยงเป็นตาเอาไปเข่าคอกเข่าฟาร์มงามเลยพี่น้องเนาะ เฮ้ยโอ้ไปซื้อแล้ว
คนมาหาเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นนี่
โอ้ซื้อแล้วโอ้เสื้อไปใส่ก่อน โอ้ไปมหาชนะชัยพี่น้องเนาะมหาชนะชัย
อบตนี่อบตกันอยู่
โอ้ย ออกซื้อได้ไหมนี่ออกซื้อโอเค แต่ว่าเพิ่นขายกันแล้วเนาะ
นั่นผู้ขายนี่
โอ้ผู้ขายนี่ผู้ซื้อโอ้ เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องเนาะ
ไปแล้วสวย
สวยงามๆ
มาจากตะการพืชผล
โอ้มาจากบ้านใดตะการ
ห้วยไฟ
โอ้มันห้วยฝ่ายพัฒนาเฮาพุ่น
ผู้ซื้อมาจากดงจงอางมึงแก่
โอ้บึงแกมาหาโอเคอ่ะพากันมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผมเอาไปเลี้ยงก็ให้ข้ามให้คูนเนาะโอเคแพ้ให้เพื่อนมันงามเนื้อหนังดี
ถ้าเป็นลูกสาวก็ราคา200,000
เนาะโอเคงามของคนดีเลยแมนแมนแมนโอเคโอเคครับผม <laughs> ฝากในเด้อล่ะบ้านสมหวังบัวงามฝากในเด้อ โอเคครับผมขอบคุณเลยนะของเฮาเหลืออยู่บ่ครับ
เหลืออยู่ครับ
นี่บ่ อันผู้น้อยนี่ซาโลเล่นี่รอๆนี่จักบาท
8,000 กว่าครับ
แปดเท่าไหร่ฮึ แปด
8,500
85บอลห้องไว้พี่น้องบอลห้องแต่ว่ารอดิพี่น้องเนาะรอดีดีรอเนื้อหนังตนโตเลี่ยมโตเป็นสายเนื้อเลี้ยงงัวพันธุ์นี่เขาเอิ้นว่ากินหน่อยอ้วนเร็วเนาะดื้อก็ดื้อเด้นี่ <laughs> หากินเก่งกินน้อยอ้วนเร็ว สายขุนโดยตรง นี่ถ้าผู้ใดเลี้ยงงัวขุนตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้อง8,000 กับ 500 8,000 กับ 500ซื่อๆบ่ถึงหมื่นพี่น้องเป็นวัวสาย ต่อยอดเอาไปสั่งกับไรเนาะเหลือตัวเดียวนี่ โอเค ขออนุญาตเบอร์โทรครับผมถ้ามีผู้
เบอร์โทรมีครับ
ถ้ามีผู้ สนใจทางบ้านเอาเบอร์นี้ก็ได้อ่ะเบอร์นี้อ่ะ
093
093
9214
9214
614
614ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์นี้
สาวรถพิเศษ
โอ้เท่มีโปรโมชั่นพิเศษ เจ้าของเพิ่นสิให้บ่
บอกเพิ่นมา
โอ้
เพิ่นมากับผู้คุ้มอยู่
โอ้มากับผู้คุ้มอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าออกซื้อว่าอะไรเพิ่นว่าซั่นโอเค ขอบคุณหลายๆมานะครับผม งัวเป็นตาเลี้ยง งามเด้นี่ อายุบ่ทันหลายเด้เนาะ โอ้นี่งัวงามเพิ่นสายซาโลเล่งามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องโอ้งัวทางพี่งามหลายนะพี่น้องเนาะงัวงามได้หลายทางนี้งามพี่น้องเนาะแม่สาวน้อยตัวนี้ก็งามงามเพิ่นขายกัน เพิ่นได้ขายกันแล้วบ่ครับตัวนี้ ได้ขายโอ้บ่จากของผู้ใดว่าเพิ่นผูกไว้งามงัวน้อยสาวน้อยงามพี่น้องทางวัวสาวน้อยงามเพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งงัวงามทางพี่ของผู้ใดเนาะงามพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวน้อยโอ้งัวน้อยตัวทางพี่น้องวัวน้อยมาอยู่ทางนี้ตัวนี้แม่สาวงามงาม ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้ อ่ะมาถามเพิ่นทางพี่ ของผู้ใดเนาะครับ โอ้ของเพิ่น เพิ่นเอาปลาลูกคอกมาขายรายละจังใดครับ เพิ่นเปิดไว้
6-7 พันนี่ล่ะ
6-7 พันนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า อันเป็นลายโตบ่ครับ หรือทอกันเปิดไว้ แล้วแต่โต โอ้แล้วแต่โตเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ สมมุติตัวงามๆน่ะเท่าไหร่เนื้อดีๆนั่น 7,000ตัวนี้7,000เด้อพี่น้องตัวนี้เนื้อหนังดีตัวนี้7,000เพิ่นว่าพี่น้องเนื้อหนังดีฮ้องเก่งๆนี่พี่น้องเนาะ เนื้อหนังก็ดีงามก็งามฮ้องก็เก่ง7,000เพิ่นว่า <laughs> โอเค
เบิ่งทุกคลิปนะครับพี่
เฮ้
เบิ่งทุกคลิป
โอ้บ่ขอบคุณหลายๆเด้อมาจากไสเหรอ สุวรรณภูมิโอ้สุวรรณภูมิ101แฟนคลับแฟนเพจมื้อนี้มาซื้อหรือมาขาย
มาเบิ่งราคา
โอ้มาเบิ่งราคาเนาะโอ้มาเบิ่งราคาเป็นตาซื้อเลี้ยงบ่ว่าซั่นเนาะเป็นจังใดเนาะโอเคอยู่ทางสุวรรณเนาะโอ้สุวรรณภูมิวัวงามห้อยปีบ่เห็นมาห้อยปีสุวรรณภูมิ ตัวนี้7,000เพิ่นมาจากไสเนาะครับนี่ เพิ่นก็มาจากสุวรรณบ่
บ่ อยู่อุบล
บ้านใดฮึ
อยู่อุบล
บ้านหยังฮึ
จังหวัดอุบลอยู่จังหวัด
โอ้อยู่จังหวัดเลยโอ้ก็สิว่าผมกลับมาจากอุบลนะ <laughs> บ่แม่นหยังดอก ก็เลยถามจากตาการบ่หรือจากหยังศรีเชียงใหม่บ่ครับ
สีเมืองใหม่
สีเมืองใหม่สีเมืองใหม่ ตะจีมีบอนดอนใหญ่เนาะดอนใหญ่สีเมืองใหม่ได้ตะจีเพิ่นมาจากเชียงใหม่เพิ่นว่าเป็นงัวน้อยงามๆ
ที่ไหน
นั่น เงี้ยงามมัน
<laughs>
โอ้เกตหา
เพิ่นสนใจเพิ่นมาสนใจต้มงามนี่75 7,500อันนี้คือราคางัวน้อยเพิ่นพี่น้องตัวนี้ 7,000 นอกนี่ก็ 6-7,000 เพิ่นว่าก็สิราคาสูสีกันล่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่นี่เนาะเป็นงัวน้อยเพิ่นไว้
เฮ็ดใบเดียว
เพิ่นมาใกล้ๆเพิ่นได้ขายหลายบ่ครับมื้อนี้ได้ขายดีบ่ โอ้มาเบิ่งนำกันนี่โอ้มาเบิ่งนำกันว่าโอเค โอ้ โอ้บ่ครับงัวเฮาก็เลี้ยงไว้แล้วโอ้มาเบิ่งราคาโอเคครับงัวช่วงนี้กำลังขยับอยู่แต่ว่ามันก็ค่อยๆขยับแหละครับค่อยๆขยับคืองัวจังซี่ล่ะ งัวน้อยเพิ่นก็ 6-7,000 ราคาวัว 6-7,000 ประมาณนี้พี่น้องเนาะตัวนี้ 7,000 ตัวนี้ก็สิประมาณ 7,000 เพราะงัวดีตัวนี้ก็อาจจะน้อยลงแน่ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายผมบ่เคยมาโซนนี้เด้พี่น้องเนาะ บ่เคยมาโซนนี้ผมก็พยายามเลาะสืบหาถามหาเนาะไปเบิ่งเพิ่นโซกันยังทางพี่น้องเนาะเพิ่นโซกันยังทางพี่ไปเบิ่ง บ้านสมหวังวัวงามบ้านสมหวังวัวงามครับผมเป็นแม่ลูกเนาะเปิดไว้23เนาะ23เป็นแม่ลูกลูกแม่พี่น้องนะลูกเพิ่นงามงามพี่น้องประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องนี่ลูกเพิ่นแม่โครงสร้างดีดี แม่โครงสร้างดี23เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ2ตัว23 <laughs> เพิ่นมาต่อบ่ โอ้ลูกมันโอ้มันอยากได้ลูกมัน <laughs> ลูกมันหัวตาเด็กหน่อยอยู่2 3 2ตัว อันตัวถือคีนี่เท่าไหร่นี่
บ่ฮู้ครับตัวนี้
โอ้บ่แม่นอันตัวนี้นอนอยู่บัดนี้
ตัวนี้ว่า 4,700 40,000
47,000ว่าซั่นตัวนี้พี่น้อง 4,700 ตัวแม่สาวเนาะแม่สาวนี่พี่น้องนี่นอนอยู่นี่บ่ให้เพิ่นลูกดอก47เดือนเพิ่นนอนอยู่นี่พี่น้อง47ตัวนั้น23 2ตัวแม่ลูกอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น เบอร์โทรขออนุญาตครับผม
เบอร์โทรมัน บ่สะดวก
โอ้เพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรบ่เป็นหยังครับมาจากไส
ราศีครับ
โอ้ราศีสไลเนาะอำเภอราศี23แม่ลูกตัวนี้47เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 4,700 เด้อเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัว ผ้าเลาะผ้ายาง งัวก็บ่หลายปานใดเด้พี่น้องเนาะงัวก็บ่หลายปานใดมีทุกสายสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยง ผมสิพยายามหาสายเลี้ยงเพื่อน้องให้รับชมกันหลายที่สุดเนาะพี่น้องเท่าที่จะหาได้แต่ก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่นายฮ้อยเพิ่นก็ฟ้าวซื้อฟ้าวขายกันล่ะบ่สะดวกให้เบอร์โทรปานใดบ่สะดวก ให้ความ ให้ รายละเอียดปานใดนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็นี่กันจักหน่อย ตัวแม่สาวนี่เพิ่นกำลังชมกันอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังชมกันแม่สาว ได้ขายแล้วบ่ครับนี่ โอ้บ่ได้ขาย เพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่เพิ่นเปิดไว้จังได เปิด 14,000 14,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้เป็นแม่สาวแม่สาวสายเลี้ยง 14,000 ราคาก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะ 14,000 พี่น้องเนาะ 14,000 เพิ่นเปิดไว้
เล่าด้วยครับเรื่องไม่ได้บอกแล้วเป็นของแท้ บอกเราใจคาธรรมเนียม
น้ำใต้ดีแข้งขาดีหญ้าหวาลาดตรงดี ใช่เจ้าของเพิ่น โอ้นี่เพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะ14เจ้าของเพิ่น ไปตัวนี้เพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องเนาะ ไปรถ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  รถเอาวัวไปไป เดี๋ยวจะไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ14ไป มาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะ14เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
มองได้แล้วนี่กัน
โอ้15
โอ้ยสิบักไหนบักนั้นเลย รถไปแล้วไปห้องที่ให้ รถหน่อยนะ น้ำสีเอาเพิ่มเยอะตรงนี้
ต่อ13หาบ่
ต่อ 2,000
โอ้2ต่อ2เพิ่นจะได้13หา เพิ่น13หา
ขายแล้วไง
อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกัน อันนี้เพิ่นได้ขายแล้วซาโลเล่ จักบาทลูกตัวนี้
ขาย 12,000
12,000เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องซาโลเล่แม่บักใหญ่ 12,000 เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องนี่เพิ่นกำลังเขียนเขาอยู่นี่นายห้อยเวียดกำลังเขียนเขาอยู่12นี่พี่น้องเพิ่นขายไปแล้ว เพิ่นขายไปแล้วเนาะ ไปเบิ่งแม่ลูกงามๆอีกทางหนึงพี่น้องเนาะ แม่ลูกทางนี้พี่น้องเนาะ
เป็นไง
ปม
อีโปม <laughs> โปม แม่ลูกงาม แม่ลูกเพิ่นเปิดไว้จังได๋เนาะแม่ลูกลูกกูแม่ลูกเปิดจักบาทครับ เท่าไหร่ก่อน 35,000 บ่30กว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวผมฟังบ่คักเป็นไหนพี่น้องเป็นลูกผู้พี่น้องเนาะเป็นงวดตัวลูกผู้ ในห้อยเพิ่นอาจจะบ่สะดวกพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะเห็นงัวงามทางพี่น้องเนาะของเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปถามเพิ่นวัวงามทางนั้น เพิ่นจูงไว้พี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่เป็นงัวงาม แม่ลูกกันบ่ตัวนี้เนาะ
แข็งของเจ้า แข็ง เดี๋ยวเราต่อกัน
ตัวนี้แม่ลูกบ่ครับนี่แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
เปิดจังได๋ฮึ
เปิด 28,000 ครับ
28,000 ลูกสาวงามเนาะลูกสาวแดงจึงคืงแม่สายพัฒนาพี่น้องลูกสาวสวย
ปีแน่เท่านั้นละ
มันผ่านศึกเสือเหนือไต้มาบ่เป็นอีกแล้วพี่น้องเนาะลูกสาวงามงาม28เพิ่นเปิดไว้นี่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะแม่เป็นสายพัฒนาหัวโลนธรรมชาติลูกสาวกับโลนธรรมชาติพี่น้องเนาะน่าจะโลนธรรมชาติแดงจริงคืงอยู่28เนาะครับเนาะเปิดไว้28อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
069
061 106 8675ผู้ใดสนใจฝ่ากโทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามสายพัฒนาทั้งสองตัวเลยเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ต่อได้อีกความ
ต่อได้อีกเนาะต่อได้อีกต่อรองได้อีก สวัสดีลูกเปิดจักบาทของเฮา 23เนาะ แดงอยู่บอนนี่พี่น้องมาเบิ่งงัวแดงคือตัวนี้เลยแดงจึงครึ่งน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้อง23เป็นงัวสายพัฒนาตนโตเลี่ยมโตได้เบิดพี่น้องเนาะเป็นวัวสายพัฒนาลูกพ่อดังลูกพ่อหลอดหลังเพิ่นพี่น้องเนาะสูงบ่ปานใดสูง135บวกลบแต่ว่าเนื้อหนังตนโตสวยดี 25,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องนี่ตัวนี้ เป็นงัวเลี้ยงเพิ่นเนาะ 25,000 เพิ่นเปิดไว้ เป็นงัวแม่สาวงามสีสันเหลี่ยมโตได้เบิดนะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเบิ่งรอบโตผมให้เบิ่งรอบโตพี่น้องเนาะ โอเคเลยเป็นงัวเป็นตาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเป็นงัวเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเป็นงัวงามงัวเนี่ย สะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาต 061 125
3820
3820มาตาใส่ให้ลูก ยางชุ่มหน่อยเนาะยางชุ่มน้อยสีเจดพี่น้องราคานาเลี้ยงสีแดงจึงคือเรียมตัวใดเลยเป็นวัวงามเพิ่นขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม ไปหาหอยมี่พี่น้องไปหาหอยมี่ทางพี่หอยมี่สีเหลืออยู่จังบาทเนาะอ๋อระวังระวังรถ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  รถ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 แม่สาวหน่อยระวังรถระวังรถ วัวชนรถวัวชนรถระวังรถใหญ่มาแล้วรถใหญ่มาอีกแล้ว รถกำลังออกพี่น้องเนาะรถกำลังออกรถกำลังออก พอมีเลือดจ้ะ ระวัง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 
มันถอยหลัง
จูงถอยหลัง มักถอยหลังเสียไปขึ้นรถบ่ครับโอ้เสียไปขึ้นรถไปไปไป
ไป แยกกันเอาละ
ใส่แยกไปจากใส่ แยกจากพ่อมี่นี่ จักบาทนั่น
10,000
โอ้ 10,000 แม่สาวหน่อย 11,000 โอ้นั่น
แม่มันวันนี้
โอ้งามเนาะ งามเลยนั่น โอ้ใจลูกงาม 11,000 ได้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนั้นพี่น้องเนาะเหลือแต่แม่มันแม่นี่ใจลูกดีเหลือ15 บาทโอ้ให้ลูกงามเนาะ แม่ให้ลูกงามโครงสร้างเพิ่นดีพี่น้องแต่ว่าใจลูกงามเห็นลูกเพิ่นละพี่น้องเนาะ15ต่อรองได้ของพ่อมีเหลือตัวเดียวนี่ปาดพ่อมีหมานคักมื้อนี้เนาะหมานคัก08 547 573 14พ่อมีอาจสามารถเหลือแม่โค้งตัวเดียว15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอาไปเสื่องใหม่ก็ได้เพราะว่าเอาไปผสมใหม่เลยเพราะว่าลูกดีจ่ายลูกใส่ได้เลยพี่น้องใส่งาม ลูกมันก็ขายไปหมื่นกว่าแล้วพี่น้องเนาะเหลือแม่อยู่15เพิ่นเปิดไว้อ่ะมันมาเด้อพ่อมีเด้อทบทวนเบอร์โทรอีกกันนะ
08 547 573 14ครับ
พ่อมีอาจสามารถผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองกับเพื่อใดเพื่อนมือนี้เพิ่นเหลือหน่อยแต่ว่าอยู่บ้านอยู่ฟาร์มเพิ่นหรือให้เพิ่นหาให้ง่วงงามก็ได้โทรมาเบอร์นี้ได้ตลอดอ่ะ งานต่อพี่น้อง
ไหนโน่นะ
ว่านเขาก็ให้ย้อนสามอย่างไร3,500ว่าน นี่ว่าเหลือตัวสุดท้ายเดี๋ยวจะออกเมื่อเดี๋ยวตัวทุนมันเมื่อครับ
อยากได้เท่าไหร่ก็ครับ
20,500
โอ้22,500เป็นงัวแม่สาวงามๆเนาะห้วยแม่สาวหรือแม่แยกลูก แม่แยกลูกเนาะแม่แยกลูกมางัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงัวงามงัวสายพัฒนาเพิ่น22,500เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเป็นงัวงามเพิ่น
ครับ
งัวสายพัฒนาสูงอยู่150บวกลบเลยพี่น้องเป็นงัวงามดีพี่น้องเป็นวัวสวยงามวัวสายพัฒนาเขาแต่งให้เรียบร้อยพี่น้องเนาะงัวงามงัวหยังเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังมาต่อรองกันอยู่เพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะ22,000กับ500เพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ งามงัวงามเพิ่น งัวเลี้ยงเหมาะสำหรับการเอาไปเลี้ยงพี่น้องงัวจดเป็นงัวสายเลี้ยงเพิ่นเป็นงัวสายเลี้ยง งามเครื่องดำนมสีเต้าดี เหลือตัวเดียวที่บ่ครับโอ้เหลือตัวเดียวนี่22,000กับ500เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นงัวสดๆอยู่พี่น้องงัวสดๆงัวเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับขออนุญาต
ครับเหลือตัวเดียว
<laughs> โอ้เพิ่นบ่สะดวก
สิขายแล้วครับมันก็ให้อยู่
มาจากไสเหรอ มาจากไส
มาตรการ
โอ้ตะการพืชผลบ้านใดเหรอ บ้านไม่เจริญอิหยังพุ่นบ่
ตากแดดครับ
โอ้มันตากแดดเนาะตากแดดบ้านตำบลก็ตากแดดแถวบ้านห้วยฝ่ายพัฒนาเพิ่นได้มาพี่น้องเนาะ อ่ะ22,500มาเบิ่งงัวงามตัวนี้ตัวหนึงพี่น้องเนาะงัวงาม กำลังต่อรองกันงัวทางพี่น้องเนาะ
บ่เล่น้อยๆน้ำยิ่ง
เล่ใหญ่ยาวอาลาดตนโตบุ้ย เล่สุดยอดเลยแม่เล่สีนวลๆพี่น้องเนาะท้ายสูงอยู่155บวกลบ เปิดไว้50,000หรือจังหมื่น
โอ้ยข่อยจะเอา30,000ทีไม่ข่อยเศร้าหาวะนี่แม่
<laughs> โอ้ 34
เคยมีบ่30,000ทีไม่เศร้าหานี่
โอเคเอ
อันว่างัวแพงโอ้ยมัน้คือเป็นที่เนาะ
ย 34เพิ่นเปิดไว้ยาวอาลาดอ้าวให้เท่าไหร่
ข่อยจะเอา 34ว่ะ
ให้เท่าไหร่กันนั่น
เออไม่เศร้าหาโอ้พอเลยบ่ขาย
38,000 ขาย เออ28เพิ่นให้28แล้วตัวนี้เพิ่นให้28แล้ว
2 8 30,000พอก็ขายบ่ได้ตัวพ่อลูก
ใหญ่ยาวงามมันคือยาวงามคักแท้ปุ้ยงัวเพิ่นพี่น้อง
ว่าแล้วล่ะมันสิ
2อ่ะ35เนาะ
3ที่ก็ขาย
โอ้ 34ก็ขายเพิ่นว่ายาวอาลาดซาโลเล่ใหญ่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ก็ได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรบัด
โรเล่น้ำได้ 082ครับ
082
920
920
4590
4590ซาโลเล่ยาว
เขาให้แต่ 33พอจะเอา3ทีเท่านั้น
ยาวป่ารถไฟ โอเคเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้องัวแพงเด้เดี๋ยวนี้เนี่ยเพิ่นกำลังจะ
งัวเพียงจะบอกมีผู้ซื้อเวียดนามกับเฝ้าอยู่
เวียดเป่า
ไม่สับเปียดวะนี่แม่
ให้8ให้ 8ให้เจ้า8จะสั่นด้วยนะ
ไม่สับเปียดวะนี่แม่ ปากตาหนึ่งหมดตอนนี้
โอเคเอามันหมานครับผม มาเบิ่งทางพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองงัวงาม งัวรอกันบ่พี่น้อง เพิ่นกำลังต่องัวรอกันบ่ถึงหมื่นในผมบานนี่พี่น้องเนาะ โอ้ยรอๆเฮา ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะรอๆเฮาจักบาท เปิดไว้จักบาท
เปิดไว้15,000ตลอด
15,000เนาะ15,000รอๆสายเท่ารอครับพี่น้องอุ้ยสีงามสีรอนี่เขาเอิ้นว่างัวรองัวหล่อๆ15,000ที่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ราคาเปิดไว้นี่ งัวผู้น้อยพี่น้องเนาะ15,000อ่ะแต่ว่าเป็นสายเท่าเลยพี่น้องเนาะนี่เบิ่งเอาพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณ140บวกลบ อ่ะเป็นงัวสายรอ15,000เพิ่นเปิดไว้อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่หนึ่งเท่าใดเนาะ นี่15,000เนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
บอกไปโทษเนี่ย
ขออนุญาตเบอร์โทร
065
065
3288
3288
041
041ผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดบักผู้น้อยรอๆสายเท่าสายสนิมพี่น้อง15เพิ่นเปิดไว้น่าสนใจน่าต่อรองพี่น้องเนาะ
ต่อได้
เนื้อหนังดีตนโตดีแข้งขาดีเบิดต่อรองได้เนาะโอเคครับ
ขาย13,500เย็นนี่
โอเคถ้าได้โทรมาเดี๋ยวนี้โอ้มันคือรถหลายเดี๋ยวรถพิเศษเลย
13,500เดี๋ยวผมขายเลยอยากกลับบ้านแล้วนี่
โอเค อยากกลับบ้านแล้วมาแต่ใส่เลยฮือ
พัฒนาสีครับ
โอ้ราศีสไลด์ศรีสะเกษเฮาอ่ะ
คนถูกอยากขายเลย
มันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาพี่น้องเนาะ ยาง มาต่อรองเพิ่นพี่น้องเนาะ ยางมาเบิ่งราคางัวโอ้งัวอยู่นี่มีแต่ชุดใหญ่ๆงามๆพี่น้องเนาะวัวชุดใหญ่ชุดงามอยู่ตรงนี้ตัวพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังขอนเข้ามาพี่น้องกำลังขอนเข้ามางัวขอนเข้ามาเบิ่งแม่ลูกของผู้ใดงามๆพี่น้องเนาะย่างไปงัวงามหลายเด้พี่น้องเนาะอีหล่านอนอยู่กับสิส้นซะบ่อย่าเตะเด้นอนอยู่ นี่เพิ่นกำลังมาต่อรอง แม่ลูกลูกสาวงามเปิดไว้จังไหนครับแม่ลูกลูกสาวงามๆนี่
อัน35,000ครับ
35,000โอ้ลูกสาวเพิ่นเด็ดคักเนาะ
ครับ ครับ
นี่แม่นี่จ่ายลูกงามพี่น้องแม่สูง155บวกเลยเต้าลูกสาวนี่สุดยอดเลยพี่น้องแดงจึงคืง
ผู้ใดกันอยากได้
เนื้อหนัง
ฮะ
ตนโต
17,500
35เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ตัวเดียว
13,500 17,500ถ้าแยก
ครับคันแยกลูก
โอ้ ถ้าแยกลูกนี่ 17,500
แม่มีแต่ผู้อยากเอาผมว่าท่านในว่าราคาย่านลูกมันขายไปได้ไหมครับ
โอ
ครับ
โอเคแต่ว่ารวมแล้ว35
สามคันแม่นเอาทั้งคู่นี่ 35 ลดได้อีกอยู่ครับ
โอเคเนาะ ลดได้อีกเพิ่นว่าเนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับ นี่ครับหลังโคตาฟาร์มเลยล่ะ
โอ้ 068
ครับ
โอ้086เนี่ยโตกลับ246 2897 082 112 4338โอเคขอบคุณหลายๆครับผมมาจากโพตากฟาร์มเนาะ
ครับ ครับอยู่นี่ โพตากฟาร์มพนมไพรครับ
โอ้ โพตากฟาร์มโพไซหรือยัง
ครับโพไซ
โพชัย โอ
นี่ครับเจ้าของค่ายรถคันนี้แหละครับโพตากฟาร์ม
้ โอเคโพตากฟาร์มโพไซ
ครับผม ครับ
อุบลราชธานี
มีทุกอย่างครับ
โอ้พนมไพรพนมไพรโอ้บันโพตากนี่
ของงาม
บอ อำเภอพนมไพรตำบลโพชัยไหมครับ
โอ้โพชัย
โพไซทางไปโพนไส้ไหมครับ
โอ้ทางไปโพนไซโอ้ทางไปโพนไซ
ทางไปอำเภอโพนไส้
โพบ้านโพโอ้ตำบลโพไซ
ครับตำบลโพชัย
โอ้โพชัยโอเค อ่ะตัวนี้35เนาะ
มี ครับนี่เท่าครับต่อได้อีกอยู่ได้ครับ
โอเค ยังต่อได้อีก
ยังต่อได้อีกอยู่ครับ
โอเค
35ร่องซื้อๆครับ
ลองซื้อๆเนาะเปิดไว้ซื้อๆเนาะอ่ะ
ครับผมเปิดไปซื้อ
ขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับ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 ขอบคุณครับ
อันนี้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่
สนับสนุนครับ
งัวงามเพิ่นหลายพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ นายหอยเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นอยู่งัวงามเพิ่นผูกไว้เพิ่นมาจากโพตากฟาร์มพี่น้องเนาะ ตำบลโพไซ พนมไพรเพิ่นว่าพี่น้องเนาะกำลังงามพุ่นผูกอยู่แมนเบิดเลยพี่น้องเนาะผูกอยู่แมนเบิดเลยงัวเพิ่นหลาย หลายค่ะ หอยเวียดอยู่ นี่คือ งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทรเพิ่นมึงหันนี่ นี่ก็มานํกันบ่โอ้มานํกันเพิ่นเบิ่งซื่อๆ <laughs> เพิ่นเบิ่งนํกันงัวใหญ่งัวงามอ่ะเดี๋ยวจึงสิขออนุญาตเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะ
บ่ไทยเหลียวกับไอ้ว่าเรียน ไม่ยิ่งกับให้ หัวราศีน่ะ
เพิ่นเปิดไปเท่าไหร่ใหญ่ๆนี่
ขายแล้วขายแล้ว
โอ้ตัวนี้ขายแล้ว ขายไปเท่าไหร่ตัวนี้ครับ20,000 กว่าตัวนี้พี่น้อง20,000 กว่าตัวนั้นเหลืออยู่เท่าไหร่
อ้วนแล้วว่ามันบ่ได้ นั่นลูกมัน
งัวโค้งสางงัวโค้งสาง งัวโค้งสาง
เอาไงตัวครับเอาซ้ำสิเขาให้ได้1,500ครับ
ใหญ่สายหูกระทบพี่น้องตัวนี้สายหูกระทบ ตัวนั้น2,000 กว่า
เลี้ยงมาใหญ่ๆตบแล้วเอามาขายก็ตัวปรุงแต่งได้ ปรุงแต่งเป็นล่ะ
แต่งกับเบี้ยสีอ้วนไอ้
โอ้ยก็ธรรมดามันคงใหญ่เนาะ อันพูดน้อยๆก็ข้าวเดียวซะแล้ว
แต่งเดี๋ยวต้องไหวหลาย
เอา 9,000ไป
โค้งสร้าง
ๆย่ำอยากซื้อข่อยขึ้นนั่นแม่ย่ำมันอ้วนนั่น
เออนั่นล่ะ เอา9,000เฮารับประกันซื้อขึ้น35,000 ได้2 เดือนรู้2 เดือนมาเจ้ามา
เอาจังสิหลายความจะเอาเงินเรา85พ่อ
เออไปเอาไปผูไว้
นี่โผล่นี่ได้เดี๋ยวจะมาเอาเงินเด้อ
เออผูไว้รถผูไว้รถผูไว้
เขาไปส่งหัวอยู่
185 185เพิ่นได้กันไปพี่น้อง185 แล้ว
โอ้ยบ่มีถก
เพิ่นได้กันไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะบาทสว่างงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปเดียวประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ